43,000ขึ้นมานะฮะเพราะเงินบาทช่วยนะฮะ แล้วก็การทะลุของเขาเนี่ยมีการทะลุขึ้นมาใช้โซน 43,400 เลยนะฮะแล้วก็ย่อมา 43,000 มาย้ำแล้วก็เบรกขึ้นมาใหม่ ปัจจุบันเนี่ยเพราะนั้นเป้าหมายจริงๆก็คือบริเวณ 33.6 และ 33.75 นะท่านใดที่จะ short เงินบาทอย่าเพิ่งนะท่านใดที่ซื้อไว้นะฮะ อาจจะอมไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอจังหวะวิ่งขึ้นไปชนโซนข้างบนแล้วค่อยไปปิดกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ขณะที่ในส่วนของตัวทองคำแท่งนะฮะ ถ้าเราดูในส่วนของทองคำแท่งเนี่ย <coughs> เราก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยเขาทะลุแนวต้าน 43,000 ขึ้นมานะฮะเพราะเงินบาทช่วยนะฮะ แล้วก็การทะลุของเขาเนี่ยมีการทะลุขึ้นมาใช้โซน 43,400 เลยนะฮะแล้วก็ย่อมา 43,000 มาย้ำแล้วก็เบรกขึ้นมาใหม่ ปัจจุบันเนี่ยเขากำลังสร้าง equal high ข้างบนอยู่นะฮะชุดหนึ่งนะตรงเนี้ยนะฮะ เพราะนั้นคือในช่วงสั้นๆเนี่ย ถ้าบริเวณตรง 43,400 อ่ะ <coughs> ไม่สามารถยืนได้ในวันนี้นะฮะ พร้อมกับมี <coughs> ราคาใดก็ตามที่ มีการหลุด 43,000 ลงมาเนี่ยมันก็จะบ่งบอกว่า <coughs> โอกาสในการชะลอหรือ sideway down ลงมายังมีค่อนข้างมาก ถ้าเราดูทองไทยนะฮะจะเห็นว่าเวลาที่เขาเบรกมาทำ new high ใหม่ๆ <coughs> โดยเฉพาะ high ที่ 42,000 43,000 ทุกๆ 1,000 น่ะโดยทั่วไปเขาจะ sideway ออกข้างก่อนนะฮะ <coughs> เพราะนั้นอาจจะนิยามได้ว่าเป็นไปได้สูงที่ทองแท่งช่วงนี้นะฮะอาจจะยัง sideway ออกข้างก่อนนะฮะวิทยากรประเมินว่าจังหวะนี้นะฮะอาจจะไม่ต้องรีบถ้าท่านใดที่ปิดไปแล้วนะฮะไม่ต้องรีบรับกลับให้รอย่อก่อนนะฮะถ้าเป็นจุดที่เป็นแนวรับระยะสั้นๆจริงๆนะฮะและถ้าเกิดเป็น strong trend นะฮะเขาอาจจะลงมาใช้อาจจะนะฮะลงมาใช้แค่บริเวณ 42,700 แล้วส่งวิ่งขึ้นไปใหม่ก็ได้นะเพราะนั้นท่านใดที่จะ trading ทองแท่งนะฮะ อาจจะไม่ต้องรีบซื้อนะเพราะตอนนี้เริ่มสร้าง equal high แล้วแสดงว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะมีชุดที่มีการ CHoCH ใน time frame เล็กลงมาก่อนนะฮะเพื่อลงมารับของแถวโซน 42,700 42,500 ก่อนที่จะมีการส่งเบรกไปใหม่นะฮะตอนนี้แนวต้านจะมี 2 ระดับ 43,400 และบริเวณ 43,500 จะเป็นเป้าหมายถัดไปนะฮะเพราะนั้นท่านใดที่เทรดก็อยู่ฝั่ง buy ไว้ก่อนนะฮะรอย่อซื้อรับปิดตามแนวต้านอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคเนาะ อันนี้เป็นภาพรวมๆนะฮะก็อย่าลืมนะครับตรงนี้มันเป็น pattern ท่านใดที่เรียนโกยังบัตร 1-2 มาเนี่ย